เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง มาดำนาครับ เอานกมาใส่น้ำคำๆ โอ้ หมานคือเก่าครับ แก้ว คู่กันบักโดนครับ คาดำนา มือมันเปียก แหบไปแลดบ่ แหบไปแลดแล้วครับพี่น้อง ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวครับ ขอขึ้นเอาเลยนะครับ นกต่อตัวหมานครับ ดีดติ๊บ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  ทั้งดำนาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ขอขึ้นเอาครับ เอามา โชคนี่ มันคือเก่าครับ ต้นสักครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับพี่น้อง มันแห้งเนาะ พอครับ เก่งครับ เป็นแล้ว โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเมียได้เรียบเลยครับ ประมาณสิบ่ได้คู่บักเงา คู่กันไหม ครับเมียได้เรียบแล้วครับ โอ้เสียงดีครับตัวนี้ เขาล้มความครับ แถวนี้คนน้ำดูเลยครับถึงตอดิน ลองดูลองดู มาแล้วครับ โอ้ยเมื่อยดำนะ ผมก็ได้ย้ายต้นต่อพร้อมครับ ลองเบิ่งแต่ว่าก็ค่ำแล้ว ลงดำหน้าต่อ ครับ เรียบไปเรียบเลยครับ ขึ้นมาตั้ง งานหน้าครับ เปลี่ยนต้นใส่จะเข้าครับ มาดำหน้าสองสามคนครับ งงเนาะ ไปแล้วล่ะครับนี่ยังต้นใส่กับบ่มีพี่น้อง เอาถุงป่ามาเลยครับ ว่าจะมายามป่า โอ้เสียงดีครับเฉลยตัวนี้ สวัสดีได้ผมมาตัวดูเลยเลยครับมันบอกเขาเสียมือนี้ยังเขา ห่าวฝนขึ้นเลยบ่ครับ แม่ไปแล้วเลยครับ ปูนครับดำน้ำ ครับ มาเฮ็ดหน้าพร้อมครับพี่น้อง ครับ <laughs> ดำว่าท่านได้เครื่องอยู่ ข้าวขึ้นมานก ต่อผมมันคู่เงาไหมครับแสดงว่ามันติด ว่านี่สิใส่ต้นพุ่นละครับต้น แห้งๆจิกแห้งลองมึงครับข้างหมันเต็มสอง ติดแล้วไม่ใหญ่ เพราะแม่นนกอันตัวมันคู่ยาว <laughs> หมานคือเก่า โอ้ยถึงดำหน้าพี่น้อง ฝากติดตามไปเด้อครับ เดี๋ยวผมปลดนกก่อนบัด นี่ครับเนี่ยละเอียดเลยครับ นี่ครับตัวมันนกตัวผมครับ เนี่ยเห็นบ่ มันต้องคู่อีกดอกเดี๋ยวขึ้นใส่อีกจะเข้า นะครับ ตัวแล้วครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวขอปลดนกนะครับ